ไม่ใช้สกินแคร์ครับ
หน้าหย่อนคล้อยหรือว่าริ้วรอยเยอะคะ
ริ้วรอยเยอะครับ
โบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์คะ
โบท็อกซ์ครับ
โบท็อกซ์ริ้วรอยหรือว่าโบท็อกซ์กรอบหน้าคะ
โบท็อกซ์ริ้วรอย
WELL CLINIC หรือว่า WELL CLINIC
แน่นอน WELL CLINIC ครับ
Ain't looking for much of many
ก็ปกติแล้วเป็นคนที่นอนดึกด้วยทำงานค่อนข้างเยอะแล้วก็hang out บ่อยนะครับก็เลยมีปัญหาริ้วรอยค่อนข้างเยอะนะครับตรงหน้าถ้าตรงหน้าผากก็ประมาณนี้แล้วก็มีตีนกาค่อนข้างเยอะตามวัยนะครับ
Know that I love you from the highest peak to low. There ain't nothing.
ไม่ว่าจะริ้วรอยจะมากจะน้อยนะครับผมแนะนำว่าเริ่มใช้โบท็อกซ์ก็จะดีนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราเสริมความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรอให้ริ้วรอยมากขึ้นแค่มีริ้วรอยนิดหน่อยเนี่ยก็ใช้โบท็อกซ์ช่วยได้แล้วนะครับก็แนะนำนะครับแนะนำลองมาฉีดที่ WELL CLINIC ดูนะครับเพราะที่นี่ใช้ของแท้แน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับมาดูแลให้อย่างแน่นอนนะครับ
Show me the right path to walk.